สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ครูพันธุ์ที่นี่ค่ะพี่น้อง ตำส้มค่ะ มา ยาวเลยค่ะ ตำส้ม วันนี้มีไอ เมนูก็คือ อะไรนะพี่ฤทธิ์ไทยเป็นเบิ้งเนี่ย ไอ ขาหมู ขาหมูแห้งเด้อค่ะพี่น้อง พะโล้พะโล้ขาหมูแห้ง อันนี้ก็เอามาจากบ้านค่ะ พวก มะเขือเทศ มะอึก พี่น้องเอ้ยเราก็จะได้มาตำส้มมื้อนี้แล้วค่ะ เพราะว่ายาก ไปจัดนิทรรศการแล้วก็พาเด็กไปแข่งทักษะงานศิลปหัตถกรรม ไปอยู่บูธเอเต็นท์ชมรมครูภาษาไทยค่ะ คุณพันก็เป็นประธานชมรมครูภาษาไทย แต่ยากจังน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปเลย ยากหลาย อ่ะ ทีนี้ก็ ปลาร้าเด้อค่ะเนี่ย ใส่ปลาร้าลงไป สองทัพพีครึ่งไปเลย เพราะอะไรเพราะว่า มะละกอหลาย เอออีกอันนึง ปาดเกือบลืมบักนาวด้วยค่ะพี่น้อง จะขาดไม่ได้คือมะนาว เพราะว่ามะนาวนี้ก็จะทำให้ส้มตำเนี่ยหอม มะอึกเนี่ย ก็จะเป็นหวานหวานเปรี้ยวๆแต่ว่ามะนาวนี่ เลิศเลยเด้อค่ะ อีกจักหน่อย อ๋อนี่ละสูตรคุมพันนะ ต้องใส่บักนาวจากหน่วยเครื่อง นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ยั่ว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  โอ้ปลาแดกปลาร้ามือนี่ หนัวขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง วันนี้ไม่ได้ใส่ผงนัวเลยผงนัวหมด ปั๊บนี่ใส่ลงไปเลยมะละกอ มะละกอหนึ่งลูก มะละกอก็เก็บมาจากข้างแฟลตหน่วยสุดท้ายพอดีแต่ว่า แต่ว่าก็เอามาจากบ้านหลายหน่วยอยู่ มือไม่ก็ที่ได้เอา ที่อยู่ในตู้เย็นนะบัดนี้ นี่พี่น้อง โอ้บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินไอ้ ตำส้มมะกอใส่บักอึกกับโคมพันเด้อค่ะ กับคุเรียเด้อ แซ่บๆนัวๆมื้อเนี่ยกับพะโล้แห้ง พะโล้ขาหมูแห้ง ว้ายแซ่บปันอย่างเลยครับมื้อนี้ คน จั่ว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  ว้ายน้ำลายแตกแล้ว มามาบัดนี้พี่น้อง เอาบ่ได้ยาวโดนปะนั่น แค่นี้ก็พอ พูดหน่อยค่ะ บักกอกะทิเฮิมจากน้อย กะทิแซ่บๆก็เก้าหน่อยค่ะแซ่บๆนัวๆบักกอเฮิมพี่น้องเอ้ย เติมนิดเดียว เบิ่งน้ำลายแตก กะทิแซ่บนะ เอาละ เรียบร้อยค่ะ จัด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  ถ้า เห็นโค้งพัน ใส่กางเกงขาสั้นก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อฮ้อนหลาย โคมพันฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนว่า เอาบัดนี้พี่น้อง นี่ค่ะส้มตำ อันนี้ก็เอามาจากบ้านเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยว เราเอามาจากบ้าน นี่ค่ะ เอามาจากนาเรา กินตามภาษา นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาปะเนี่ย พี่เรียกได้เข่าแล้วที อ่ะ พี่เรียกกี่นาที ห้านาทีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมากินด้วยกันเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยว ผักแก้มหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ส้มตำกับ อ่า พะโล้แห้ง อันนี้ก็เอากินกับกินแก้มได้เบิดแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ถึงบักหนาวถึงบักไอ อันนี้กินได้เบิด มาเด้อค่ะเด้อมารีบตั้งไว้เลยค่ะ ตั้งเลยเสร็จเรียบร้อย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้รับประทานอาหารเย็นนะคะก็จะมี พะโล้ขาหมู แห้ง พะโล้ขาหมูแห้งกับไข่ แล้วก็จะมีส้มตำส้มตำตำไส้บักอึกเด้อค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บเผ็ดตายไม่เอาเรื่องมาค่ะพี่น้อง หิวเข่าลายแล้วค่ะมาเด้อค่ะเด้อ มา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 พี่ฤทธิ์ขึ้นมา ปั๊บ ยกขึ้นมากันเด้อค่ะพี่น้องมันว่าถนัดนี่ ยกขึ้นมายกขึ้นมาอันนี้ก็ไปไว้ข้างครูฤทธิ์เลยครูฤทธิ์ชอบมากอ่ะ อันนี้ครูฤทธิ์ชอบมาก ผักมีสี่ใบเนี่ยเรามากลาย จัดให้เรามองนี่เลยนี่ จานข้าวเราก็ดีอยู่นี่มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กินข้าวกับครูพันกับครูฤทธิ์เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำพะโล้นิดนึงเผื่อเพื่อแค้นค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง คุ้มพันเมื่อนี้คุ้มพันรู้สึกหิวข้าวแห้ง เออพี่ฤทธิ์ส้มอันหนึ่งเด้อ เดี๋ยวชิมไอ้ ส้มตำใส่มะอึกก่อน อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย กินบักชาลีก่อน
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับ
อ่ะพี่เล็กกินกินกิน
นะต้องทำ
หืม อ่ะ พี่เล็กลองดูนะ ว่ามันจะอร่อยไหม พะโล้ขาหมูแห้งค่ะพี่น้องเนี่ย เคี่ยวดีๆแซ่บๆนี่ค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ผักเด้อพี่ฤทธิ์เนี่ยผักกินกลับได้เลย
กินหลายวันแล้ว
ส้มตำมาดิ
อร่อย
อยากกิน ก็จะกินพะโล้ขาหมูพี่น้อง พะโล้ขาหมู อร่อยเลย พะโล้แห้ง แซ่บ เป็นแบบ ล้างขาหมูให้สะอาดพี่น้อง ล้างขาหมูให้สะอาด ล้างเกลือให้สะอาดเลย ละลายน้ำแล้วก็ ต้ม ต้มให้น้ำคาวน้ำเมือกอะไรเข้าออกหมด ต้มประมาณ สิบห้านาที เสร็จเรียบร้อยก็เอามาทอด ทอดให้เกือบสุกอะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาผัด ตำกระเทียม เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่เครื่องเทศ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลสามทัพพี ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ผัดผัดผัดจนน้ำตาลไหม้นะคะ เป็นสีน้ำตาล เพราะว่าครูคำพันธ์จะใช้สีน้ำตาลนะ มันจะสีสวย แซ่บค่ะเนี่ย มา มา มากินน้ำกัน พี่เล็ก กัดกินเลย กัดกินเลยได้เลยค่ะ กัดกินได้เลย ขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้อง คือที่แซ่บดีถ้าใส่มือ อย่าว่ากันเด้อ ขออนุญาตกัดจังหน่อย อืม แซ่บอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย ขาหมูเนี่ย คุณพันธ์ขออนุญาตกัดเลยค่ะพี่น้อง มันแซ่บ อืมอร่อยค่ะ ขาหมูอร่อยมาก อืมแซ่บ มันแซ่บมองได้กัดนี่แหล้วค่ะพี่น้อง คุณพันธ์ขออนุญาตด้วยค่ะ อาจจะกินไม่สุภาพ ทานไม่สุภาพ เพราะว่ากัดขาหมู <laughs> อยากกินพี่น้อง อยากกินแบบบ้านๆเขาไหม บ่ได้มีพิธีรีตองอย่างไร กินแบบบ้านๆเขาบ้านนอก ธรรมดานี่แหละ หักแซ่บ อืม แซ่บ ขออนุญาตใส่มือ อืม แซ่บขนาดเด้อพี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์มองหน้าเลย อร่อย ขอบอกเลยค่ะ ยิ่งใช้มือยิ่งอร่อย แซ่บหลายแซ่บหนัว อืม แซ่บ ต่อไป จะขอลองดู ไข่ นี่ค่ะ ว่าไข่ที่แซ่บบ่ ทีนี้เราก็ มันได้แค้นมันบ่ล่ะพี่น้อง กุมพันก็เอาน้ำ เอาน้ำนี่มาด้วย น้ำไอ้ น้ำต้มเขานี่แหละใส่สักหน่อยนึงให้มันแฉะๆหน่อยนึง โอ้ยปัดเนี่ยพี่น้องเลย แซ่บขนาดได้ไปเลยเด้อ แซ่บแซ่บ อืม ก็บอกเลย ละลายในปากเลยค่ะ อืม อร่อยมาก เก็บล้างแผล พี่น้อง ส้มตำกับขาหมูแห้ง เข้ากันอำลำปุ่นมาเด้อค่ะ แซ่บ เป็นไงพี่ฤทธิ์ เงียบกริบเลยพี่น้อง แล้วหิวข้าว คุณฤทธิ์อะ โอ้ย มัน เผ็ด ซีดซาดเลยค่ะ จี๊ดจ๊าด แซ่บหักแซ่บ กุมพันขออนุญาตแห่นขาหมูด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บบัดเท่านั้น มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บนัวเด้อค่ะ โอ้ย อร่อยกับส้มตำ กุมพันก็อร่อยกับ ขาหมูจ้า ขาหมูแห้ง ใส่น้ำด้วย อืม กลมกล่อม แซ่บขนาด บ่ผิดหวังเลยค่ะ อยากกินมาหลายมื้อแล้ว <laughs> กุมพันจับแฮน ครูฤทธิ์กินแบบมารยาทงามเลยค่ะ กุมพันแห่นแล้ว ขออนุญาตอะไรๆบ่ทันใจกุมพันละ เป็นไง อร่อยไหม ละลายในปากเลย เอาอะไรอีก เอาไข่หรือขาหมู เดี๋ยวตักให้ เอาประเภทไหนจ๊ะ อืม กิน ใหม่ๆร้อนๆนี่แหละพี่ฤทธิ์ พี่ได้กินไข่แล้วพี่จะรู้สึกว่ามันสุดยอด เอาไหมไข่ เอาไหม เอาไหม ปั๊บ แล้วก็ เอาน้ำใส่นิดนึง พอไม่ให้มัน แห้งเกินไป ตักน้ำใส่นิดนึงเนี่ย โอ้ พี่น้อง หูลูบเลยแซ่บเลย อืม ครับ เอาน้ำใส่อย่างน้อย มันบ่ค่อยอืมค่อยบ่แห้งโพด เอาไปใส่ข้างนอก อร่อยค่ะ พรุ่งนี้ก็จะห่อไปกินโรงเรียน มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อยากกินข้าวกับ ขาหมูแห้งพะโล้ขาหมูแห้งก็ ไปห้องปะนึงเด้อค่ะมื้อนะ ไปหาแวะกินกับภูมิพันธ์ตอนเที่ยงอยู่ห้องปะนึง ภูมิพันธ์จะห่อไปโรงเรียน อืม อร่อย แซ่บหลายพี่น้องโอ้ยแห้งแซ่บแห้งเผ็ดแห้งนัว มาเด้อค่ะ กินน้ำกัน โอ้ยเผ็ด แซ่บค่ะแซ่บขนาดเด้อค่ะ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เผ็ด จับแฮนเลยพี่ฤทธิ์ คูมพันแฮนมาแล้ว แซ่บเดี๋ยวเราก็เราก็ไปตุนไว้อีก ต้องต้มอีกมื้ออื่น ถ้าต้มมื้อนี้บ่ทันได้ต้มโดนปานใดนะ ย่านมันดึกถ้าต้มอีกมื้อน่ะโอ้ น่าจะละลายในปากเลย เดี๋ยวจะตุนไว้อีกอยู่ค่ะพี่น้อง อืมอร่อย อืม ข้าวติดปากเลย ไปเลือกข้าวติดปาก ด้านซ้าย เอาไข่ไหม นี่อะไร โอ้ นี่ค่ะแม่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนี่ยเนี่ย โอ้ เนื้อน่ะละลายในปากแม่เลยเนี่ย รีบลองกินดูดิ เนื้อ เนื้อเนื้อตุ๋นเลยแหละ แซ่บ วายเผ็ด เผ็ดอร่อยแซ่บ แซ่บแซ่บ เบิ้งคุรีกินก่อน เพิ่มข้าวอีกไหม ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ อวยพรวันเกิดให้กับครูพันธ์ในวันนี้นะคะครูพันธ์ก็ขอ อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงดลบันดาลให้ บังเกิดกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ท่านให้เกียรติอวยพรวันเกิดมาให้กับครูพันธุ์ ตุลากรครูพันธ์ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะเด้อ ให้ท่าน พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ปกปักรักษาให้ ตลอดปลอดภัยให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการให้มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ใดๆสาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาธุ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ แล้วก็จะขาดไม่ได้ก็คือตะกร้าคุณพ่อง่ามชมชื่นนี้แล้วค่ะ ตะกร้าแสนสวย ใบละสองร้อยบาทค่ะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่นเด้อค่ะเด้อเนี่ย เอฟ ซี สามารถที่จะทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูพันธ์ส่งไปให้นะคะ ตะกร้านะฮักนะฮักค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะครูฤทธิ์ว่าไง
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แซ่บค่ะ เหลือเหลือเยอะเลยค่ะเนี่ย ทั้งส้มตำทั้งอะไรต่อมีอะไรเหลือเยอะเยอะมาก